การป้องกันและความปลอดภัยจากเชื้อโควิด สิบเก้า กับ เมดเอล และ เฮียร์ไลฟ์ หนึ่ง ก่อนเข้ารับบริการ ผู้ใช้บริการและพนักงานทุกท่านเมื่อมาถึงบริษัท เมดเอล จะต้องตรวจวัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ และพ่นเด็กตอลเพื่อฆ่าเชื้อตามบริเวณร่างกายทุกครั้งก่อนเข้ารับบริการ สอง ดูแลและทำความสะอาดพื้นที่ทุกๆ สามสิบ นาที ประตู ผนัง โซฟาและห้องน้ำ จะได้รับการทำความสะอาดด้วยการเช็ดและฉีดฆ่าเชื้อทุกๆ สามสิบ นาที รวมถึงห้องตรวจการได้ยิน และพื้นที่ในการฝึกทักษะของเด็ก จะถูกฆ่าเชื้อด้วยแสง ยู วี อย่างเป็นประจำหลังการใช้งาน สาม พัสดุจากภายนอก เมื่อมีพัสดุมาถึง ทางเจ้าหน้าที่จะทำการฉีดพ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อทุกครั้งก่อนนำเข้าตู้อบฆ่าเชื้ออีกรอบ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าพัสดุสะอาดและปลอดภัยจากเชื้อโควิดแล้ว สี่ ก่อนนำส่งพัสดุแก่ลูกค้า พัสดุจะถูกการฉีดด้วยแอลกอฮอล์และนำเข้าตู้อบฆ่าเชื้อทุกครั้งก่อนทำการจัดส่งอย่างไรแล้ว เมื่อสินค้าถึงทุกท่านก็ควรที่จะทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์อีกครั้งเพื่อความปลอดภัยกันด้วยนะครับ ห้า การนัดหมาย ทุกท่านสามารถทำการนัดหมายกับเจ้าหน้าที่ผ่านช่องทางแชทของ Facebook ไลน์ แอด หรือติดต่อทางโทรศัพท์กับเจ้าหน้าที่เพื่อทำการนัดล่วงหน้าก่อนเข้ารับบริการ ด้วยสถานการณ์แบบนี้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ